สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังผู้ชมค่ะ วันนี้ดิฉันนภพันธ์พรายพันธ์และทีมงานสวทภูเก็ตค่ะนำทีมโดยผอ.แพรนะคะ คุณดัชนีสัจจบุญทวีค่ะ พาทีมงานมาอยู่บริเวณท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ที่บอกเลยว่าอากาศบริสุทธิ์แล้วก็สดใสเป็นอย่างมากนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่กับเจ้าของสวนชีวาตราค่ะ ในพื้นที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต เป็นเกษตรกรหรือว่าเป็น Young Smart Farmer นะคะ ที่พัฒนาผลผลิตทางการเกษตรสู่ผลผลิตที่มีมูลค่าสูง แล้วก็เชื่อมโยงการท่องเที่ยวที่แบบ 365 วันปักหมุดได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ วันนี้เรามารู้จักกันแล้วค่ะว่าเจ้าของสวนชีวาตรานั้นเป็นใครมายังไง อยากจะให้แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับได้ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับชื่อพิทักษ์เรืองสุเวียงนะครับ ชื่อเล่นชื่อบิ๊กนะ ก็คือเป็น Young Smart Farmer ภูเก็ตครับผม
ต่อยอดเลยค่ะคำว่า Young Smart Farmer ภูเก็ตตรงนี้เราเข้าร่วม Young Smart Farmer ตั้งแต่ปีไหนตอนนี้มาเป็นปีที่เท่าไหร่แล้ว
จริงๆแล้วประมาณ 3 ปีแล้วนะครับที่ว่าเป็น
อือฮึ
Young Smart Farmer ที่ภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
ก็
จุดเริ่มต้นของการมาทำสวนการเข้ามาร่วมเป็น Young Smart Farmer ของภูเก็ตเริ่มจากอะไร
ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมอะมาต่อยอดสวนที่นี่นะครับจาก
ค่ะ
คุณพ่อของแฟน
อือฮึ
คือง่ายๆก็คือคุณพ่อของแฟนเสียผมก็เลยเข้ามาช่วยดูแลสวนที่นี่ก่อน พอดูแลปุ๊บก็หาวิธีการในการขายผลผลิตนู่นนี่นั่นครับแล้วก็มาสร้างคาเฟ่สร้างที่พักในสวนครับ
ถ้างั้นเราจะถามถึงความรู้สึกแล้วค่ะว่าพอเราต้องเข้ามาอยู่กับสวนที่เราฟังแล้วน่าจะไม่เคยจับการเกษตรด้านสวนมาก่อนใช่ไหมคะเดิมทีเป็นอาชีพอะไร
ผมเป็นสถาปนิกครับ
ค่ะแล้วแฟนทำสวนมาไหมคะ
เป็นสถาปนิก ก็ไม่ได้ทำ
แล้วเรารู้สึกหนักใจไหมที่เราจะต้องผันชีวิตตัวเองมาเป็นชาวสวนเต็มตัว
ก็คือแรกๆอ่ะเราไม่มีความรู้ทางด้านสวนเลยครับ
อือฮึอือฮึ
เราก็จะทำยังไงที่เราจะมีความรู้ใช่ไหมฮะแล้วก็เข้าไปเกษตรจังหวัดเพื่อที่จะไปเป็น
อ่าฮะ อ่า
Young Smart Farmer เข้าไปอบรมเพื่อหาความรู้ มาจัดการที่สวนแห่งนี้นะครับ
อือฮึ
ก็เลยได้เป็น Young Smart Farmer ภูเก็ตแล้วก็ได้เข้าร่วมอบรมความรู้เกี่ยวกับการปลูก ทุเรียนมะพร้าวลองกองพวกนี้ครับ แล้วก็มาพัฒนาที่สวน
อือฮึ
ครับ
เริ่มต้นค่ะจากที่ฟังมาแล้วน้องบิ๊กพูดเลยนะคะว่าการที่จับพลัดจับผลูมาดูแลสวนด้วยสถานการณ์ของครอบครัวแฟนนะคะแต่สิ่งแรกเลยฟังที่น้องบิ๊กพูดคือต้องเปิดใจรับให้ได้ว่าเราจะเข้ามาทำอาชีพนี้
ใช่ ใช่ครับ
แต่ จิตหนึ่งจิตใจหนึ่งของน้องบิ๊กที่เป็นเยาวชนหรือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่บอกว่าทำยังไงให้สวนมีการพัฒนามากกว่าสวน ตรงจุดนี้ก็เลยเข้าไปเรียนรู้กระบวนการกับสำนักงานเกษตรจังหวัด
ใช่ครับใช่ครับ
จุดนั้นเราต้องเปิดใจอย่างที่พี่บอกว่าเปิดใจ เปิดใจแล้วเราฝันไหมว่าเราเข้ามาอยู่จุดนี้เราจะต่อยอดของเราให้ถึงปลายทางยังไง
ก็คือที่ผมตั้งใจเอาไว้นะครับก็คือ
อือฮึ
เราเข้าไปหาความรู้มาละเราได้ความรู้ได้ผลผลิตที่ดีหลังจากนั้นเราจะขายผลผลิตยังไง
อือฮึ
ให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
อืม
ให้มีมูลค่าสูงขึ้นนะครับก็คือเราก็มาเปิดเป็นร้านคาเฟ่เพื่อที่จะขายผลผลิตแล้วก็ให้คนเข้ามากินผลผลิตในสวนครับผม
อือฮึ อา
หลังจากนั้นเนี่ยพอคนเข้ามาแล้วมันจะมีบางคนที่อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ในสวนใช่ไหม เราก็ไปเปิดฟาร์มสเตย์ให้คนมานอนในสวนเลยให้มากินผลไม้ในสวนเลยครับ
อือฮึ อือฮึเปิดใจพร้อมเปิดบ้านพร้อมเปิดพื้นที่เพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ของเราให้มีมูลค่า
ใช่ครับ
ฟังดูแล้วเริ่มต้นก็คือทำยังไงให้สวนเรามีตลาดที่มั่นคง โดยที่ไม่ผ่านคนกลาง
คือเราต้องทำให้
อา
ข้างนอกรู้จักเราก่อน
อืม
ครับ ให้แบบให้ ทำเป็นแบบยังไงอ่ะ
เปิดตัว
ให้
สวนของเราให้เป็นที่รู้จักด้วยจะทำยังไงให้คนเข้ามารู้จักสวนเราได้ถ้าเป็นสวนธรรมดาอาจจะแหมแค่เปิดมีเขาเรียกได้แผงผลไม้หน้าสวนแล้วผ่านไปผ่านมา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่การสร้างรายได้มันก็จะได้แค่ เล็กๆน้อยๆ
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจเปิดคาเฟ
ครับให้คนเข้ามาให้คนรู้สึกว่าเราไปเที่ยวสวนผลไม้ของญาตินะครับ
อือฮึ
เข้ามากินเข้ามาอะไรบางอย่างเนี่ยอย่างลองกองต้นเนี้ยให้ลูกค้าเก็บกินเลยไม่ต้องเราไม่ได้ไปคิดเงินเขาอะนะฮะให้เขารู้สึกมาเที่ยวบ้านญาติเที่ยวบ้านเพื่อนเองเนี่ยฮะ
อืม แล้วมั่นใจยังไงว่าเราเป็นภูเก็ตเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวด้านทะเลเนี่ยได้แบบชื่อเสียงระดับโลกเลยถ้าเรามาจับตรงจุดเนี้ยเชื่อมั่นยังไงว่าเราจะอยู่ได้
ครับผมก็คือนักท่องเที่ยวอ่ะมาเที่ยวใช่ไหมเขาต้องกินใช่ไหมฮะ ผลไม้ที่ทั่วไปอ่ะเขาก็อาจจะมารับมาจากที่อื่นแต่ทีเนี้ยมาสวนเราเนี่ยคุณได้เก็บจากต้นเลย
อา
ได้เก็บจากต้นได้กินสดๆจากต้นเลยได้เปิดประสบการณ์อย่างคนจีนที่มาเนี่ยเขาก็ไปเก็บทุเรียนนะไปเก็บทุเรียนจากต้นเลยแล้วก็ผมก็ผ่าให้กินตรงนั้นเลยเขาก็อีกความรู้สึกเลยจากทุเรียนแช่แข็งในประเทศเขาอะนะได้มากินของจริงๆสดๆที่สวน
อืม
แบบเนี้ยสุดยอด
เปิดใจไม่ว่านะคะอันนี้คือการเปิดตลาดที่บอกว่าเชื่อมโยงการท่องเที่ยวกับเกษตรเข้าด้วยกันซึ่งถือเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวมิติใหม่ของจังหวัดภูเก็ตที่มีการผลักดันเชื่อมโยงการเกษตรแล้วก็เปิดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่ไม่ต้องรอฤดูการท่องเที่ยวแล้วก็เที่ยวได้แบบ365วันทำมากว่า3ปีนี้ตอบโจทย์อย่างที่เราตั้งใจไว้ไหม
ตอบโจทย์ตอบโจทย์มากๆเลยครับลูกค้าประจำเนี่ยเยอะมากแล้วก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันครับ ยิ่งแต่ว่าถ้าฟาร์มสเตย์เนี่ยจะเป็นลูกค้าต่างชาติซะส่วนใหญ่เขาชอบมาใช้ชีวิตในธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
คาเฟ่ก็ เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นคนเข้ามามากขึ้นมาเก็บผลไม้มากินผลไม้ครับลูกค้าเดิมๆก็เข้ามาลูกค้าใหม่ก็เข้ามาก็ทำให้ทวีคูณขึ้นครับ
อือฮึ ความรู้สึกเราตอนนี้ล่ะ จากที่ได้เข้ามาร่วม Young Smart Farmer นับเวลาละ3ปีกับอดีตที่เราไปทำประกอบธุรกิจที่เราคิดว่าฝันของเราตั้งแต่เด็กกับณปัจจุบันความรู้สึกเราตอนนี้เป็นยังไง
โอ้ก็ ภูมิใจก่อนเลยภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ว่ามันเป็นที่รู้จักแล้วก็ มันเป็นที่พูดถึงอะ ประมาณนี้
เราสามารถบอกได้ไหมว่าเราหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้คนรุ่นใหม่หันกลับมาพัฒนาท้องถิ่นบ้านเกิดของตัวเองให้มีมูลค่าสูงด้วยการเป็นเกษตรกรในพื้นที่นี่แหละ
คือเราต้องมองก่อนว่าอย่ามองว่าของที่เรามีอยู่แล้วอ่ะมันไม่มีมูลค่านะจริงๆแล้วมันมีมูลค่ามากๆครับแค่เราเปลี่ยนความคิดของเราอ่ะเราก็สร้างรายได้
อือฮึ อืม
กับมันให้ได้
อือฮึนอกเหนือจากทุเรียนนอกเหนือจากมะพร้าวที่เราเห็นนอกเหนือจากคาเฟ่แล้วตรงจุดเด่นของสวนชีวาตรา
ครับผม
มีอะไรอีกบ้าง
อืม จริงๆแล้วคือสวนที่เนี่ยมันเป็นสวนดั้งเดิมเก่าแก่ของภูเก็ตเลยฮะ
ค่ะ อือฮึ
คือใครอยากจะมาดูสวนมาเดินชมต้นไม้อะไรเงี้ยเรามีแบบเยอะมาก
อือฮึ
แล้วก็ผลผลิตเนี่ยก็มากินที่คาเฟ่เนี่ยก็ผลผลิตจากสวนเท่านั้นแล้วก็เราก็ไม่ใช้สารเคมีด้วย มีน้ำมะพร้าวแบรนด์โคโค่โลโก้ของเรานะก็ใช้มะพร้าวในสวนโดยขั้นตอนการผลิตอ่ะคือเราปลอดสารแน่นอน
อือฮึ อือฮึ อะฮะ
คือกินแล้วก็ได้สุขภาพด้วยสุขภาพกายสุขภาพใจเราก็ได้ครับ
อือฮึตรงจุดนี้ค่ะแนวคิดของ Young Smart Farmer ในหนึ่งต้นแบบเลยพูดได้นะคะว่าหนึ่งต้นแบบเลยที่ผันชีวิตของตัวเองจากสถาปนิกแล้วก็แฟนที่บอกว่าเป็นอาชีพครูโรงเรียนนานาชาติต้องผันกลับมาอยู่ในสวนแต่ทำยังไงให้สวนของเรามีมูลค่าและเป็นที่รู้จักไม่เพียงแค่สวนผลไม้เท่านั้นเลยเปิดเป็นคาเฟ่ที่นำผลผลิตในสวนนี่แหละค่ะมาเป็นแหล่งจำหน่ายที่คนสามารถเข้ามาถึงนอกเหนือจากนี้ทราบมาว่าเมื่อสักครู่นี้น้องมิกพูดมาแล้วว่ามีแบรนด์น้ำมะพร้าวสดโคโค่โลโก้
ใช่ ใช่ครับ
ตัดสินใจยังไงถึงทำแบรนด์โคโค่โลโก้
ก็คือผลผลิตมะพร้าวของเราเนี่ยพอมันต้นยิ่งใหญ่ขึ้นผลผลิตมากขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม
ทีนี้เราก็ต้องกระจายออกไปสู่ตลาดแล้วก็อยากให้คนเนี่ยมาชิมด้วยมะพร้าวของเรามันหลายสายพันธุ์ใช่ไหมพี่พอเราเอามะพร้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมา blend ร่วมกันมันก็จะได้รสชาติเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งแล้วก็มาบรรจุในขวดเดียวของเราเนี่ยเป็นโคโค่โลโก้ที่มีน้ำมะพร้าวอยู่ทุกสายพันธุ์อยู่แล้วอ่ะให้มาให้คนชิมดูครับ
แล้วทำไมถึงกล้าตัดสินใจที่จะประทับตาแบรนด์โคโค่โลโก้ เป็นผลผลิต ที่เขาเรียกว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ดึงดูดลูกค้าของเรา
โอ้ คือด้วยความที่ผมมั่นใจมากๆนะได้มาตรฐาน GAP ด้วย
อ่า
ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่สารกันบูดครับคือ รสมะพร้าวจากต้นเนี่ยรสชาติยังไงอ่ะคุณก็ได้รสชาติอย่างนั้นอ่ะในการที่คุณชิมอ่ะ
แล้วมีตลาดนอกเหนือจากคาเฟ่เราไหมโคโค่โลโก้
ตลาดนะฮะก็คือจะมีร้านค้าสหกรณ์ในโรงพยาบาลในภูเก็ตนะในจังหวัดภูเก็ตก็มีครับแล้วก็
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คือเอาง่ายๆอ่ะก็คือมากินที่ร้านมีแน่นอนน้ำมะพร้าวแบรนด์โคโค่โลโก้แล้วก็พวกสหกรณ์ในโรงพยาบาลทั้งหลายในภูเก็ตอ่ะมีขาย ครับผม
แล้วในปัจจุบันค่ะสวนของเราเราต้องเอาผลผลิตไป ส่งต่อให้กับพ่อค้าคนกลางหรือว่าเราจำหน่าย ของเราเองจนหมด
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือแต่เดิมอ่ะจะส่งให้กับพ่อค้าคนกลางขายเป็นทลายครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาขายเองก็แทบจะไม่พอแล้วครับ ครับผม
นี่แหละค่ะเป็นจุดเด่นของ Young Smart Farmer ที่บอกว่าไม่ใช่แค่ดูแลสวนไม่ใช่แค่สวนธรรมดาแต่มีการบริหารจัดการพัฒนาผลผลิตให้มีมูลค่าที่สูงขึ้นแล้วก็มีตลาดด้วย การขายของตัวเอง จุดเด่นของร้านตอนนี้เราบอกพิกัดได้ไหมคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกำลังฟังอยู่อยากรู้จักแล้วชีวาตราอยู่ไหนโคโค่โลโค่จะยังไง
ครับผมก็ร้านสวนชีวาตรานะครับก็อยู่ที่อำเภอถลางนะครับตำบลเทพสตรีอยู่ที่บ้านแหลมทรายครับผม คือง่ายๆก็คือเข้ามาทางข้างสนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลก็ได้ครับก็จะเห็นป้ายร้านและหาไม่ยากครับ
ค่ะแล้วในส่วนของโคโค่โลโค่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้บอกว่าตอนนี้มีอยู่ในร้านสวัสดิการโรงพยาบาลหลายแห่งของจังหวัดภูเก็ตมีการส่งเตรียมที่จะขยับขยายส่งออกไหมคะ
คือด้วยความที่ของเราอ่ะไม่ใส่สารกันบูดเนาะมันก็อาจจะส่งไปไกลมากไม่ได้แนะนำว่ามากินสดที่นี่จะดีที่สุด
จุดเด่นของโคโค่โลโค่ค่ะคืออยากจะให้มาชิมวันต่อวันและก็เป็นผลผลิตของพื้นถิ่นจริงๆเป็นของ
ใช่ครับ
Young Smart Farmer คนภูเก็ตจริงๆเป็นคนภูเก็ตดั้งเดิมส่วนผลไม้ดั้งเดิมมีการพัฒนารูปแบบผลผลิตมีการแปรรูปเพื่อที่จะให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนและลูกค้าบอกได้คำเดียวค่ะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ดิฉันมา สวนชีวาตราลูกค้าไม่ได้ทิ้งห่างเลยมีมาอย่างต่อเนื่องและอย่างที่คุยกับน้องมิกนอกรอบนะคะบอกว่าฟาร์มสเตย์หรือว่าโฮมสเตย์ที่จัดทำเนี่ยมีการยอดจองเนี่ยทั้งปี และใครที่เข้ามาแวะเวียนชิมกาแฟสามารถชมสวนได้ด้วย
ได้ครับได้ครับ
นอกเหนือจากมะพร้าวนอกเหนือจากทุเรียนอยากจะแนะนำอะไรอีกคะ
ก็มีลองกอง
มีลองกอง
<laughs> ลองกองมาเก็บจากต้นกินเองได้เลย
กินเองได้และน้ำมะพร้าวเราก็มีในส่วนของ กาแฟมะพร้าว
ก็ ครับผมเราก็เอามะพร้าวเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่มในร้านด้วยอย่างเช่นอเมริกาโน่มะพร้าวมัทฉะมะพร้าวอย่างเงี้ยฮะเราก็เสิร์ฟให้ทั้งลูกแบบนี้เลย ครับ
ไม่ใช่เพราะแค่น้ำไม่ได้ไปแค่น้ำนะคะมีเนื้อเสิร์ฟให้ด้วยในหนึ่งลูกและที่สำคัญมีการแปรรูปทุเรียนค่ะที่บอกว่าทุเรียนสดแล้วยังมีการนำมาทำเบเกอรี่ด้วย
ใช่ครับว่ามาทำเป็นอย่างครีมโบเล่ทุเรียนอย่างเงี้ยนะครับก็เอาขนมฝรั่งเศสมาดัดแปลงเป็นสไตล์ของเราเอง
มี
ครับ
บอกแล้วค่ะในช่วงท้ายๆแล้วเราอยากบอกว่าแบบเห็นรอยยิ้มน้องบิ๊กนะคะตลอดระยะเวลาที่คุยกันมาเลยว่ามีความสุขมากแล้วก็ไม่เสียใจที่ผันตัวเองมาเป็นชาวสวนเต็มตัว
ครับผม
และก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่จริงๆที่มีการพัฒนาผลผลิตสู่ผลิตภัณฑ์มูลค่าสูงจุดนี้อยากจะฝากไปถึงคนรุ่นใหม่ที่อยากจะผันตัวเองแล้วก็กลับมา บ้านเกิดตัวเองอยากมาทำในสิ่งที่บรรพบุรุษเราทิ้งไว้ให้มีมูลค่าสูงยังไง
ครับผมก็คืออยากให้วางแผนให้ดีก่อนขั้นแรกเลย
อืม อือฮึ
ว่าเราอ่ะมีอะไรบ้างเราจะเพิ่มมูลค่ามันได้ยังไงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ลงมือทำเลยฮะที่สำคัญคือต้องลงมือทำลงมือทำอย่างต่อเนื่อง นะครับถ้าเกิดเราวันใดเราท้อเนี่ยสิ่งที่เราทำไปแล้วอ่ะมันจะไม่สำเร็จฮะ เราต้องมีความพยายาม
พร้อมเปิดให้คำแนะนำกับคนที่สนใจไหม
ได้ยินดีเลยครับมาดูงานมาพูดคุยนะครับ
<laughs> อือฮึ
มาเอาเป็นไอเดียธุรกิจก็ได้ผมยินดีให้เลย
อา อะฮะ แล้วในอนาคตเราจะขยายอะไรกับสวนเราบ้าง
ก็จะมีเพิ่มฟาร์มสเตย์เพิ่มฟาร์มสเตย์ก่อนเลยแล้วก็
อือฮึ
คาเฟ่เนี่ยก็จะเพิ่มที่นั่งเพิ่มเป็นห้องแอร์ให้คนแบบร้อนหน่อยเนาะก็ไปนั่งห้องแอร์ได้ครับ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ให้คนมาเดินเที่ยวก็จะมีแบบฟาร์มเลี้ยงไก่ในอนาคตด้วยครับประมาณนี้ครับ
อืม จะขยายพื้นที่แล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวลูกค้ามากขึ้นนะคะเพื่อที่จะตอบโจทย์การท่องเที่ยวแบบ365วันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแบบไม่ต้องรอฤดูกาลด้วยการท่องเที่ยวเชิงการเกษตรค่ะแต่จะข้ามหรือว่าจะจบไปไม่ได้อยากจะให้บอกความหมายของคำว่าชีวาตราณที่แห่งนี้มีความสำคัญหรือว่ามีเป็นยังไงบ้าง
โอเค ก็ชื่อนี้เราตั้งกันเองนะครับก็คือเป็นชีวาตราคือช่วงชีวิตที่ยังตรึงตาตรึงใจอยู่นะครับก็คือช่วงความทรงจำของสวนแห่งนี้ก็ยังอยู่ในใจของพวกเราอยู่เสมอเราก็มาสร้างมันไปด้วยกันนะครับ
เป็นหนึ่งความภาคภูมิใจค่ะของเกษตรกรรุ่นใหม่ของบรรพบุรุษที่ทิ้งพื้นที่สวนนี้เอาไว้ให้ที่ไม่ได้บอกต่อหรือขายต่อหรือว่าเปลี่ยนสภาพไปเป็นคอนโดมิเนียมหรือบ้านจัดสรรตามยุครูปแบบในการพัฒนาพื้นที่ของเมืองเศรษฐกิจอย่างจังหวัดภูเก็ตแต่ยังคงพื้นที่ธรรมชาติที่เป็นสวนผลไม้ผสมผสานปรับรูปแบบการให้บริการเป็นคาเฟ่ที่เป็นยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่และต่างประเทศรวมไปถึงเปิดเป็นโฮมสเตย์หรือฟาร์มสเตย์ให้กับนักท่องเที่ยวที่ตอบโจทย์การท่องเที่ยวสมัยใหม่จากทั่วทุกมุมโลกที่อยากจะสัมผัสธรรมชาติมาได้ที่สวนชีวาตราเอาละค่ะทิ้งท้ายฝากอีกนิดนึงใครที่อยากจะปักหมุดอยากจองอยากมาคาเฟ่เราเปิดวันไหนกี่วันวันเวลาอะไรบ้างทิ้งท้ายได้เลยค่ะน้องบิ๊ก
ชีวาตราครับ ครับผมก็เราปิดเฉพาะวันอังคารวันเดียวนะเราเปิด 9 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผมถ้าใครจะมาเนี่ยโทรมาก่อนก็ได้นะครับเบอร์โทรนะ 099-319-2538 ครับผมแต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกนะสามารถ inbox มาใน Facebook ก็ได้นะครับชื่อว่าสวนชีวาตรานะครับเข้าไปดูรูปก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากนี้ค่ะน้องมิกกับแฟนนะคะก็มีการพัฒนาเพื่อที่จะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวตอบโจทย์ลูกค้ารวมไปถึงคนรุ่นใหม่ที่มีความชื่นชอบแล้วก็อยากจะกลับมาพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองน้องบิ๊กบอกว่าพร้อมที่จะให้คำแนะนำ
ใช่ครับยินดีเลยครับครับผม
มาพูดคุยกันได้ โอ้โหต้องขอขอบคุณน้องบิ๊กเป็นอย่างมากเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีจิตใจบอกเลยว่าหนึ่งคือต้องเปิดใจ
ครับผม
สองต้องศึกษาค้นคว้าและต้อง พร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่จะตามมาให้ได้
ใช่ครับ
โหสุดยอดมากเลยค่ะหนึ่งในหัวใจคนรุ่นใหม่ที่บอกว่าเป็น Young Smart Farmer เป็นเกษตรวิถีใหม่ที่ตอบโจทย์ในการพัฒนาพื้นที่ แล้วก็ตอบโจทย์การท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตในการสร้างรายได้นะคะสร้างเม็ดเงินแล้วก็เป็นการชูท้องถิ่นให้เป็นเอกลักษณ์พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกวันนี้พี่ต้องขอขอบคุณน้องมิกเป็นอย่างสูงค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็อยากเชิญชวนนะคะคุณผู้ฟังผู้ชมคะใครที่มาจังหวัดภูเก็ตไม่ต้องรอฤดูการท่องเที่ยวค่ะมาได้ตลอดทั้งปีและหนึ่งที่ที่พร้อมที่จะต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมรวมไปถึงนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกสวนชีวาตราอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตวันนี้ดิฉันนภาพันธ์ไพรพันธ์ทีมงานสวทภูเก็ตและน้องบิ๊กสวนชีวาตราต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ